สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ไม่ให้เธอไปลิเวอร์พูลจะเจรจาซาลาห์เรื่องต่อสัญญาฉบับใหม่ สื่อรายงานมาว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมเปิดฉากเจรจาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดาวรุกทีมชาติอียิปต์ขณะที่ตัวนักเตะหวังได้อยู่กับหงส์แดงต่อไป ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับเช้านี้ของสาวกหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกคนนะครับ โดยซาลาห์ถือว่าเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากโรม่าเมื่อปี 2017 และปัจจุบันซาลาห์ทำไปแล้วถึง 214 ประตูกับอีก 92 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 352 เกมทุกรายการ อย่างไรก็ตามนะครับสัญญาของซาลาห์ในวัย 32 ปีกับลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะหมดลงในสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2025 แต่ทว่ายังไม่มีความคืบหน้าเรื่องขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไป ล่าสุดนะครับหลังเกมที่ลิเวอร์พูลบุกถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-0 ในศึกพรีเมียร์อังกฤษนัดแดงเดือดเมื่อวันที่ 3 กันยายนซาลาห์ซึ่งทำไป 1 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ก็ให้สัมภาษณ์เป็นในว่านี่อาจเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลหลังสโมสรยังไม่มีการติดต่อเข้ามาเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ จนล่าสุดนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังระบุว่าลิเวอร์พูลเตรียมเปิดโต๊ะเจรจากับซาลาห์เกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้และนักเตะก็อยากค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไป อาร์เนอร์ สล็อตเองครับก็มีความสุขกับซาลาห์มากและพวกเขาก็ต้องการให้ซาลาห์อยู่กับสโมสรต่อไปดังนั้นทุกอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาระหว่างโมซาลาห์กับลิเวอร์พูลในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าสถานการณ์ของโมซาลาห์ยิ่งชัดเจนขึ้นเขาคงมีความสุขมากที่อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป ผมยืนยันได้ผมคิดว่านี่เป็นส่วนสำคัญของเรื่องราวนี้โรมาโนระบุนอกจากซาลาห์แล้วนะครับสโมสรลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะดำเนินการในการเจรจาเรื่องการขยายเส้นทางใหม่ให้กับเวอร์จิล ฟานไดค์และเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนในลำดับต่อไปอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะถ้าเป็นจริงตามข่าวนี้ก็ขอให้ตกลงกันได้ด้วยดีนะครับและสำเร็จให้ได้ทั้ง3คนเลยนะฮะเพราะมันสำคัญมากๆในการต่อสัญญาทั้ง3คนนี้จริงๆกับสโมสรลิเวอร์พูลนะฮะ ดาร์เรนเบนชูซาร่าก้าวข้ามดิเยร์ ด็อกบาสู่ตำนานแข้งแอฟริกัน โมซาลาห์นะครับยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดทำไป1ประตูกับอีก2แอสซิสต์ช่วยให้ลิเวอร์พูลถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป3-0 โดยฟอร์มอันยอดเยี่ยมของซาลาห์ก็ทำให้เขาได้รับคำชื่นชมอย่างมากนะครับจากทั้งทรอยดินี่และรอยคีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรวมกับผลงานของลุยส์ ดิอาซที่ทำไป2ประตูในเกมนี้ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ สล็อตเก็บชัยชนะได้3เกมรวดนำเป็นจ่าฝูงร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ด้วยผลงานอันโดดเด่นของซาลาห์ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนะครับนั่นทำให้ดาเรนเบนส์อดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษก็มาแสดงความคิดเห็นในรายการ Talk Sport ว่าซาลาห์อาจก้าวข้ามดิเย่ ดร็อกบาตำนานดาวยิงของเชลซีขึ้นไปเป็นนักเตะแอฟริกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลสำหรับผมแล้วดร็อกบาเคยเป็นเบอร์หนึ่งแต่ตอนนี้ผมคิดว่าซาลาห์แซงหน้าเขาไปแล้วดาเรนเบนส์กล่าวเขาทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำเขาทำประตูกับลิเวอร์พูลได้เฉลี่ยเกือบทุก2เกม แน่นอนว่าการวัดความยิ่งใหญ่ของนักฟุตบอลไม่ใช่เรื่องของการทำประตูและแอสซิสต์แต่มีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่ต้องนำมาพิจารณา อย่างไรก็ตามดร็อกบาและซาลาห์ต่างก็เป็นนักเตะที่มีความสามารถอันยอดเยี่ยมและสร้างผลงานอันน่าประทับใจไว้มากมายดร็อกบาทำไป 164 ประตูจากการลงเล่น 381 นัดให้กับเชลซีพร้อมกับทำ 88 แอสซิสต์ นอกจากนี้เขายังเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไอวอรี่โคสต์ที่ยิงไป 65 ประตูจากการลงเล่น 105 นัดขณะที่ซาลาห์ทำไปแล้วถึง 214 ประตูให้กับลิเวอร์พูลจากการลงเล่น 352 นัดให้กับหงส์แดงพร้อมกับทำไปถึง 92 แอสซิสต์นอกจากนี้ซาลาห์ยังทำไป 54 ประตูจาก 96 นัดให้กับทีมชาติอียิปต์สถิติของซาลาห์ถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าเขาเล่นในตำแหน่งปีกขวาขณะที่ดร็อกบามักจะเล่นเป็นกองหน้า มีการถกเถียงว่าใครคือนักเตะแอฟริกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลคงยังดำเนินต่อไปแต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือทั้งดร็อกบาและซาลาห์ต่างก็เป็นตำนานของวงการฟุตบอลและเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเตะรุ่นหลังทั่วโลกนะครับ อาร์เนอร์ สล็อตปลุกชีพลุยดิอาซให้กลับมาพังงาดในถิ่นแอนฟิลด์ได้อย่างไร อาร์เนอร์ สล็อตปลุกฟอร์มดิอาซให้กลับมาเฉิดฉายในลิเวอร์พูลได้อย่างไร ฤดูกาลนี้นะครับลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์ สล็อตออกตัวได้อย่างร้อนแรงโดยเก็บชัยชนะไป3นัดรวดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกทั้งยังไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยแม้แต่ลูกเดียวฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเกินความคาดหมายนี้ทำให้หงส์แดงกลับมาเป็นหนึ่งในตัวเต็งแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษอีกครั้งท่ามกลางความยินดีของเหล่าสาวกเดอะค็อปที่เฝ้ารอคอยความสำเร็จครั้งนี้อย่างใจจดใจจ่อ หนึ่งในกุญแจสำคัญนะครับที่ผลักดันให้ลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงคือการพัฒนาของผู้เล่นหลายคนภายในทีมโดยเฉพาะอย่างยิ่งลุยดิอาซปีกตัวจี๊ดชาวโคลอมเบียที่กลับมาคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งในฤดูกาลนี้ด้วยผลงานยิง3ประตูกับ1แอสซิสต์จากการลงสนาม3เกมแรก อาร์เนอร์ สล็อตช่วยลุยดิอาซอย่างไร ย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับหลายคนก็เชื่อว่าดิอาซคงจะไม่ได้อยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปหลังจากที่เขาทำงานได้ไม่น่าประทับใจนักในฤดูกาลก่อนโดยมีข่าวลือหนาหูว่าทีมงานลิเวอร์พูลพร้อมที่จะขายเขาออกไปหากได้รับข้อเสนอที่น่าสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่างบาร์เซโลนา แต่สุดท้ายแล้วครับดิอาซก็ยังคงอยู่กับทีมต่อไปและเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวังเมื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขายังคงเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมได้ ในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดิอาซก็โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นซัด2ประตูสำคัญช่วยทีมบุกไปคว้าชัยชนะถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด3-0 เดลิเมลรายงานมาว่าอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมไม่ได้แปลกใจเลยที่ดิอาซกลับมาทำผลงานได้ดีเพราะเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สล็อตตั้งใจที่จะดึงศักยภาพออกมาให้ได้มากกว่านี้ สล็อตได้ทำงานร่วมกับดิอาซอย่างใกล้ชิดเขาฝึกฝนเรื่องการเคลื่อนที่ในจังหวะที่ไม่มีบอลการหาพื้นที่ว่างเพื่อสร้างโอกาสทำประตูและการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายทั้งการจ่ายบอลและการยิงประตู อนาคตของดิอาซกับลิเวอร์พูลหากลิเวอร์พูลตัดสินใจขายดิอาซไปในช่วงซัมเมอร์พวกเขาคงต้องไปคว้าตัวผู้เล่นแนวรุกคนอื่นมาแทนที่เช่นแอนโทนี กอร์ดอน ถึงแม้ดิอาซจะออกสตาร์ทฤดูกาลนี้อย่างยอดเยี่ยมแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะขายเขาออกไปในอนาคตหากได้รับข้อเสนอที่ยากที่จะปฏิเสธ อย่างไรก็ตามหากดิอาซสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีเอาไว้ได้แบบนี้เขาก็อาจจะได้รับการต่อสัญญาใหม่และยุติข่าวลือเรื่องการย้ายทีมลงได้ ถ้าฟอร์มของเขา drop ลงคำถามเดิมๆเกี่ยวกับอนาคตของเขาก็อาจจะกลับมาอีกครั้ง ตอนนี้ลุยส์ ดิอาซกำลังเล่นเพื่ออนาคตของตัวเองกับลิเวอร์พูลสิ่งที่สล็อตทำมันได้ผลและแฟนๆหงแดงก็คงคาดหวังว่ามันจะเป็นแบบนี้ต่อไป ดิอาซจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนี้เอาไว้ได้ตลอดฤดูกาลหรือไม่และเขาจะยังคงเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลในการไล่ล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไปหรือไม่คงต้องติดตามกันต่อไป เก่งจริงเหรอโรนัลด์ คูมันชี้อาร์เนอร์ สล็อตโชคดีมากกว่าที่มีขุมกำลังขั้นเทพต่อจากเจอร์เก้น คล็อป แฟนหงส์ว่ายังไง โรนัลด์ คูมันนะครับกุนซือทีมชาติฮอลแลนด์มองว่าผลงานของอาร์เนอร์ สล็อตเป็นยังไงหลังคุมลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มสุด perfect ในเวลานี้ โรนัลด์ คูมันนะครับเทรนเนอร์ทีมชาติฮอลแลนด์เชื่อว่าอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลโชคดีมากกว่าที่มีขุมกำลังคุณภาพดีที่ทำให้สามารถนำหงแดงเริ่มต้นฤดูกาล 2024-2025 ได้อย่างยอดเยี่ยม สล็อตก็มารับงานต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่อำลาถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยในช่วงแรกสาวกเดอะค็อปส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเชื่อมั่นในฝีมือการทำทีมของเขาเท่าไหร่แต่ตอนนี้ทุกคนรักเจ้าตัวหมดหัวใจหลังจากสามารถสร้างผลงานสุด perfect ชนะ 3 เกมรวดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษพร้อมทั้งไม่เสียประตูเลยล่าสุดนะครับกุนซือหัวใสชาวฮอลแลนด์ยังนำเดอะเรดบุกทุบแมนเชสเตอร์ 3-0 ในเกมนังเดือดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งสวนทางกับผลงานของเอริกเทนฮากโค้ชเพื่อนร่วมชาติที่คุมปีศาจแดงเข้าสู่ซีซั่นที่ 3 แล้วแต่ฟอร์มของสโมสรลุ่มๆดอนๆหาความแน่นอนไม่ได้เลย แล้วนั้นคูมันนะครับได้มีโอกาสได้ตอบคำถามนักข่าวที่เกี่ยวกับเกมเรสวอร์แดงเดือดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเขาชื่อว่าสล็อตที่ทำผลงานได้เหนือกว่าเทนฮากในช่วงเวลานี้เนื่องจากเจ้าตัวโชคดีที่ได้รับมรดกชั้นยอดจากเจอร์เก้นคล็อปโดยเฉพาะ3ประสานในเกมรุกที่เล่นกันได้อย่างดุดันผมได้ดูเกมนั้นเพราะมีนักเตะดัตหลายคนและแน่นอนว่าผมดูเกมนั้นด้วยมุมมองของผู้จัดการทีมอาร์เนอ สล็อตทำผลงานได้เหนือกว่าเอริกเทนฮากนิดหน่อยแต่ถ้าคุณสามารถมีแนวรุกอย่างที่เขามีคุณก็ต้องยอมรับว่าคุณโชคดีมากๆโรนัลด์ คูมันกล่าว พอสโคตำนานแมนยูมองว่าลิเวอร์พูลเป็นคู่แข่งสำคัญของแมนซิตี้ไม่ใช่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอล ลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างแท้จริงนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติแรกของฤดูกาล 2023-2024 ขุนพลหงส์แดงภายใต้กับคุมทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอ สล็อต เก็บชัยชนะรวด 3 เกมเก็บได้ 9 แต้มเต็มและยังไม่เสียประตูให้กับทีมได้เลยผลงานดังกล่าวส่งผลให้พวกเขารั้งอันดับที่ 2 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกตามหลังจากฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงแค่ผลต่างประตูได้เสียเท่านั้นนะครับ พอสโกได้ยกให้หงแดงเป็นคู่แข่งคนสำคัญของซิตี้ แม้ว่าอาจจะไม่ได้คาดหวังไว้ก่อนเริ่มฤดูกาลแต่ฟอร์มที่ดีของลิเวอร์พูลก็ทำให้มีการพูดถึงว่าพวกเขาอาจจะเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่พวกเขาเปิดบ้านถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป3-0 ไปอย่างขาดลอยเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ปอสโกตำนานนักเตะแมนยูได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อตอาจจะสร้างเซอร์ไพรส์ในฤดูกาลนี้ ทีมลิเวอร์พูลชุดนี้มีความโดดเด่นอย่างแท้จริงอดีตกองกลางคนดังก็กล่าวพวกเขาอาจจะท้าชิงแชมป์ได้ในปีนี้ก่อนเริ่มฤดูกาลผมคิดว่ามันอาจจะเป็นปีของอาร์เซนอลที่จะท้าทายซิตี้อย่างจริงจังและอาจจะคว้าแชมป์ไปได้แต่อาร์เซนอลเองก็มีช่วงออกสตาร์ทที่ไม่สวยหรูเท่าไหร่นักเก็บได้7แต้มจาก3เกมแรกหลังจากผมดูลิเวอร์พูลเล่น3เกมแรกผมคิดว่าลิเวอร์พูลอาจจะแซงอาร์เซนอลไปถ้าพวกเขารักษาผู้เล่นส่วนใหญ่เอาไว้ได้และไม่มีใครเจ็บผมคิดว่านี่คือทีมที่สามารถท้าทายซิตี้ได้อย่างไม่ต้องสงสัยพอสโคกล่าวเสริม ความคาดหวังในฤดูกาลนี้แม้ว่า3เกมแรกจะน่าพอใจอย่างมากแต่ก็ควรระมัดระวังในการกล่าวอ้างเช่นนี้สล็อตยังไม่เคยเจอกับความยากลำบากใดๆในฐานะผู้จัดการทีมที่แอนฟิลด์และวิธีที่เขาตอบสนองต่อสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่บอกอะไรได้มากที่สุด ฤดูกาลยังอีกยาวไกลและไม่มีข้อสงสัยว่าทีมลิเวอร์พูลค่อนข้างบางการบาดเจ็บ1หรือ2คนในตำแหน่งสำคัญอาจทำให้สถานการณ์ของลิเวอร์พูลเริ่มสั่นคลอนแต่ณตอนนี้แฟนๆควรมีความหวังอย่างระมัดระวังว่าทีมจะสามารถลุ้นแชมป์ในตอนท้ายของฤดูกาลการติดท็อปโฟร์ควรเป็นความคาดหวังขั้นต่ำอย่างแน่นอนด้วยมาตรฐานที่เขาดูเหมือนจะตั้งเอาไว้สำหรับนักเตะและทีมงานโค้ชของเขาคุณจะรู้สึกได้ว่าสล็อตจะไม่พอใจเว้นแต่ว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่สโกเชื่อว่าพวกเขาทำได้ฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลแต่ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของสล็อตได้ส่งสัญญาณเตือนไปยังคู่แข่งแล้วว่าพวกเขาพร้อมที่จะกลับมาทวงบัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่ง แท็กติกโกงของสล็อตนำลิเวอร์พูลสู่ชัยชนะเหนือแมนยู ลิโอเฟอร์นันด์นะครับได้ยกย่องแท็กติกของอาร์เนอร์สล็อตที่ให้โมซาลาห์และลุยดิอาร์ตโกงกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนนำไปสู่ชัยชนะ 3-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ลิโอเฟอร์ดินานด์นะครับอดีตกองหลังชื่อดังก็ออกมาชื่นชมแท็กติกอันชันฉลาดของอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลที่ส่งโมเมดซาลาห์และลุยดิอาร์ตขึ้นสูงโกงกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนำไปสู่ชัยชนะที่เด็ดขาด 3-0 ในศึกแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของสล็อตโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในการเผชิญหน้ากับปีศาจแดงครั้งแรกของเขาโดยลุยดิอาร์ตเหมาคนเดียว2ลูกในครึ่งแรกโดยมีซาลาห์เป็นผู้แอสซิสต์ให้กับเขาทำประตูที่2ก่อนที่ซาลาห์จะมายิงประตูที่3ของตัวเองในฤดูกาลนี้ด้วยการยิงเท้าซ้ายผ่านมือองเดรโอนาน่าในครึ่งหลังนะครับ แม้ว่าคาซีเมโร่จะถูกวิจารณ์อย่างหนักจากความผิดพลาดที่นำไปสู่2ประตูแรกของลิเวอร์พูลแต่ลิโอเฟอร์ดินานด์ก็มองว่าแท็กติกของสล็อตต่างหากที่เป็นกุญแจสำคัญในชัยชนะครั้งนี้โดยลิโอเฟอร์ดินานด์ได้วิเคราะห์ในรายการลิโอ Presents ของเขาร่วมกับโอเวนฮาร์กรีฟและโจเอลเบย่าว่าการวางตำแหน่งของซาลาห์และดีอาร์ตให้เล่นสูงขึ้นนั้นทำให้พวกเขาสามารถครอบครองบอลในแดนบนได้และพุ่งเข้าใส่ประตูเมื่อแย่งบอลจากแมนยูได้สำเร็จปล่อยให้พวกเขาโกงนั่นคือสิ่งที่เราเคยทำเฟอร์ดินานด์กล่าวในตอนแรกให้พวกเขาโกงดังนั้นหากเราแย่งบอลได้พวกเขาจะอยู่สูงและฟูลแบ็กของพวกเขาก็จะอยู่สูงพวกเขาจะไม่มีวันกลับมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง2ประตูฟูลแบ็กไม่ได้อยู่ในภาพด้วยซ้ำเฟอร์ดินานด์ชี้เห็นว่าการที่ไม่มีฟูลแบ็กของแมนยูอยู่ในตำแหน่งเป็นผลมาจากการที่ซาลาห์และดีอาร์ตขึ้นสูงทำให้กองหลังต้องรับมือกับเกมรุกที่ดุดันของลิเวอร์พูลและเปิดช่องว่างให้ลิเวอร์พูลทำประตูได้อย่างง่ายดายสล็อตเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลโดยทีมหงส์แดงอยู่อันดับที่2ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกและยังไม่เสียประตูเลยในฤดูกาลนี้ซึ่งสวนทางกับเอริกเทนฮากกำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักหลังจากแพ้2เกมแรกและทำประตูได้เพียงแค่2ลูกเท่านั้นนะฮะ ลิเวอร์พูลผู้ท้าชิงแชมป์อย่างแท้จริง ไมเคิล ริชาร์ดมองว่าลิเวอร์พูลเป็นผู้ท้าชิงแชมป์อย่างจริงจังในฤดูกาลนี้ด้วยเหตุผล 2 ข้อคือพวกเขามีระบบระเบียบวินัยในการป้องกันที่ดีขึ้นและมีเกมรุกที่ดุดันเฉียบขาด ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอ สล็อตเริ่มต้นฤดูกาล 2024-2025 ได้อย่างยอดเยี่ยมผู้จัดการทีมชาวฮอลแลนด์ดูเหมือนจะนำลิเวอร์พูลเข้าสู่ยุคใหม่ที่น่าตื่นเต้นนับตั้งแต่เข้ามาแทนที่เจอร์เก้น คล็อปในช่วงฤดูร้อนโดยสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างน่าประทับใจทั้ง 3 นัดแรกในลีก ลิเวอร์พูลยังทำประตูได้ถึง 7 ลูกโดยไม่เสียประตูเลยในฤดูกาลนี้ชัยชนะล่าสุดของพวกเขาเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งลิเวอร์พูลของสล็อตถล่มคู่ปรับตลอดกาลไปถึง 3-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด นั่นทำให้พวกเขาขึ้นไปอยู่อันดับที่ 2 ในศึกพรีเมียร์ลีกตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียงเพราะทำประตูได้น้อยกว่า 2 ประตูพูดง่ายๆก็คือสถานการณ์กำลังดีกว่าที่แฟนๆลิเวอร์พูลที่มองโลกในแง่ดีที่สุดจะคาดการไว้และไมเคิล ริชาร์ดก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมนี้เอาไว้ตลอดทั้งฤดูกาลไมเคิล ริชาร์ดกล่าวใน The Red is Football Podcast ไว้ว่าดูสิว่าพวกเขามีอะไรบ้างจากม้านั่งสำรองพวกเขาเพิ่งเซ็นสัญญากับเฟเดริโก เคียซ่าซึ่งผมคิดว่าเขาโดดเด่นมากๆคุณมีโคดี้ กัปโปที่มีผลงานที่ยอดเยี่ยมในศึกยูโร 2024 ที่สามารถลงมาวิ่งได้นั่นยังไม่หมดผมคิดว่าตอนนี้พวกเขาจริงจังกับการท้าชิงแชมป์แล้วนะเหตุผลที่ผมพูดแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าพวกเขาดูมีระเบียบวินัยในการป้องกันกันมากขึ้นและมีเกมรุกที่ดุดันเฉียบขาดพวกเขาเป็นผู้ท้าชิงแล้ว ส่วนอลัน เชียเลอร์ก็ขยายความเพิ่มเติมว่าพวกเขามีเกมรุกที่ดุดันพวกเขาเล่นเกมรับอย่างดุดันและส่งบอลไปข้างหน้าได้อย่างแม่นยำแน่นอนที่เกมรับและดูเหมือนว่าผู้เล่นทุกคนจะทุ่มเทเมื่อพวกเขามีเกมรุกแบบนั้นและคุณเสียบอลพวกเขาก็มีความสามารถที่จะทำร้ายคุณโมเมซาลาซึ่งยังคงอยู่กับสโมสรหลังจากช่วงฤดูร้อนที่เต็มไปด้วยข่าวลือเรื่องการย้ายทีมมีผลงานที่ยอดเยี่ยมยิงได้3ประตูและทำ3แอสซิสต์จากการลงเล่น3นัดให้กับลิเวอร์พูลโดยเขายังคงจับคู่กับลุยดิอาซได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลุยดิอาซกำลังฟอร์มดีอยู่ทั้งปีขณะที่ดิโกโจต้าก็เล่นตรงกลางได้อย่างสุดยอดเหมือนกันโดยทั้ง3คนกดดันอย่างหนักวิ่งไล่บอลอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยและแสดงความมหัศจรรย์ของพวกเขาในพื้นที่สุดท้ายของสนามในฤดูกาลนี้ขณะเดียวกันรากฐานของการเริ่มต้นที่น่าตื่นเต้นของลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของสล็อตคือแผงหลังที่แข็งแกร่งประกอบไปด้วยเทนต์ อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้เวอร์จิล ฟันไดค์แอนดรูว์ โรเบอร์สันและยังมีอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสาอีก คาดว่าพวกเขาทั้งหมดจะได้ลงเป็นตัวจริงกับลิเวอร์พูลในการทดสอบครั้งต่อไปหลังจากช่วงพักเบรกทีมชาติ เมื่อลูกทีมของสล็อตจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์ที่ 14 กันยายนนี้ จากนั้นพวกเขาก็จะเดินทางไปซานซิโร่สเตเดียมเพื่อลงเล่นในเกมเปิดสนามในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับเอซีมิลานในวันอังคารที่ 17 กันยายนนี้ การเริ่มต้นฤดูกาลของลิเวอร์พูลภายใต้ของอาร์เนอ สล็อตเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมาก พวกเขาดูแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับ และดูเหมือนว่าพวกเขาจะพร้อมแล้วที่จะชาร์จชิงแชมป์ในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่าพวกเขาจะรักษาฟอร์มนี้เอาไว้ได้ตลอดฤดูกาลหรือไม่ การแข่งขันในพรีเมียร์ลีกนั้นดูเดือดมาก และพวกเขายังต้องเผชิญกับความท้าทายในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วย แต่ตอนนี้แฟนๆลิเวอร์พูลมีเหตุผลทุกประการที่จะรู้สึกตื่นเต้นกับอนาคตของทีม ด่วนลิซานโด มาร์ติเนสงานเข้าแฟนแมนยูรุมถล่มเละหลังโพสต์ไอจี ทัวร์ลงลิซานโด มาร์ติเนสจนได้หลังเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมแมนยูโพสต์ไอจีก่อนรับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาและถูกกองเชียร์ปีศาจแดงรุมถล่มเละ มาร์ติเนสนะครับกองหลังของทีมชาติอาร์เจนตินาได้ลงเล่นเกมแดงเดือดครบ 90 นาทีในเกมเปิดบ้านโอลด์แทรฟฟอร์ดแพ้กับลิเวอร์พูลขาดลอย 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา หลังเสร็จสิ้นภารกิจรับใช้ต้นสังกัดดาวเตะเลือดฟ้าขาวผละไปรับใช้ทีมชาติในช่วงฟีฟ่าเดย์แล้วเนื่องจากอาร์เจนตินาจะต้องทำศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปะทะกับทีมชาติชิลีและโคลัมเบียในวันที่ 6 และวันที่ 10 กันยายนนี้โดยกุนซือลีโอเนล สกาโรนีเรียกตัวเข้ามาติดทีมชาติอาร์เจนตินาเช่นเดียวกับอเลฮันโด กานาโชเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงแต่อย่างไรก็ตามหลังโพสต์ภาพลงไอจีคู่กับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์ร่วมชาติทีมลิเวอร์พูลเมื่อวันที่ 3 กันยายนก็ทำเอามาร์ติเนสโดนกองเชียร์แมนยูลุมถล่มยับถึงบ้านแล้วมาร์ติเนสได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพถ่ายที่ถ่ายร่วมกับสตาร์ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลอเล็กซิส แม็กลิสเตอร์และถูกสาวกเรดอาร์มี่รุมถล่มจวกด่ายับดังนี้ เขาเพิ่งชนะเรามา 3-0 แกไม่ควรโพสต์ภาพคู่กับเขาในวันถัดมา รู้สึกเหมือนโดนทรยศวะ คอมเมนต์ต่อไปไม่ละอายใจเลยที่โพสต์ภาพคู่กับนักเตะลิเวอร์พูลหลังจบเกมแกมันแย่มาก คอมเมนต์ต่อมา นักเตะคนนี้ไม่แคร์แม้เราจะแพ้นักเตะที่น่าละอาย คอมเมนต์ต่อไปแม้ผมจะชื่นชอบคุณนาลิซาแต่ภาพถ่ายกับนักเตะทีมคู่แค้นที่เพิ่งชนะเรามา 3-0 2 วันก่อนนั้นไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นจะต้องทำเลย คอมเมนต์ต่อไป ลิซ่าผมรักคุณนะแต่คุณไม่แมนเอาเสียเลย และคอมเมนต์สุดท้ายแกมันไอ้ห่วยแตกตลอดทั้งซีซั่นที่แล้วให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวะ โอ้โหนี่คือคอมเมนต์ด่ายับจวกแหลกเลยนะฮะ มันก็เป็นธรรมดานะครับเขาก็ถ่ายรูปเขาเป็นเพื่อนกันนะครับไปเล่นทีมชาติโอ้โหไม่แยกแยะเอาซะเลยนะครับแฟนบอลแมนยูนะฮะ เงิดอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องถล่มยับกันเลยนะฮะโอ้โหใน IG นะฮะโอ้โหตอนนี้ก็ติดเทรนเลยนะฮะ คือโดยแฟนบอลปีศาจแดงเนี่ยคงยอมรับไม่ได้นะครับกับการกระทำของเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้เป็นอย่างมาก เขาควรที่จะสลดและรู้สึกผิดหวังกับผลงานที่เกิดขึ้นกับทีมที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูลนะครับ และการถ่ายรูปแบบนี้แล้วก็ ยืนยิ้มร่าให้กับนักเตะลิเวอร์พูลแบบนี้คือสิ่งที่ทำให้แฟนบอลแมนยูจำนวนมากรู้สึกเจ็บปวดนะครับและยอมรับไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมโอ้โหตอนนี้กำลังร้อนแรงกันเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 4 กันยายนนะครับหวังว่าแฟนๆหงแดงลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับคงจะชื่นชอบสำหรับข่าวเช้านี้นะฮะส่วนสำหรับข่าวตลาดการซื้อขายนักเตะคงจะเบาบางลงแล้วนะครับเนื่องจาก ตลาดการซื้อขายนักเตะปิดลงนะครับต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เชื่อมโยงในการพูดถึงสโมสรลิเวอร์พูลในแง่มุมต่างๆนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ